สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้ทำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เป็นได้ก็หายได้นะคะ เหมือนคุณพ่อถนอมใจปินค่ะ ท่านอายุหกสิบปีค่ะท่านก็เป็นหลอดเลือดตีบเหมือนกันมาฟังเสียงท่านกันค่ะ
หลวงพ่อรู้ตัวเองเมื่อไหร่คะว่าเออหูได้ยินดีขึ้นแล้วก็ พูดจาเร็วขึ้นขยับเนื้อขยับตัวเร็วขึ้นหลวงพ่อรู้ตัวเองเมื่อไหร่ เริ่มรู้สึกเมื่อไหร่หลังจากที่กินฉันคาวตองนะคะ
อืม
สักประมาณ
คือตอนนั้นมัน มัน คือ ก็ไม่สังเกตนะ
ค่ะ
พอตอนหลังนะ เออมันรู้สึกดีนะครับ
สาธุนะเจ้าค่ะ สาธุเป็นบุญนะเจ้าค่ะหลวงพ่อก็เป็นบุญของลูกด้วยที่ได้มานำเอาน้ำคาวตองมาถวายให้หลวงพ่อเนาะแล้วก็หลวงพ่อก็ฉันแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นนะเจ้าค่ะ ก็ให้หลวงพ่อฉันไปต่อเนื่องเจ้าค่ะจะได้แข็งแรงแข็งแรงเนาะ ค่ะ หลวงพ่ออยากจะบอกอะไรญาติโยมไหม หรือใครที่เป็นเหมือนหลวงพ่อไหมว่าที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเออหลวงพ่อมาฉันน้ำคาวตองแล้วมันดียังไงหลวงพ่ออยากจะบอกไหมเจ้าคะเป็นวิทยาทาน
ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดนะ
ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> แต่สิ่งที่หลวงพ่อได้เจอกับตัวเองก็คือว่าหลวงพ่อพูดเร็วขึ้นขยับเนื้อขยับตัวได้มากขึ้นเร็วขึ้นคล่องตัวขึ้นดีใจไหมเจ้าคะ
อืม
<laughs> สาธุเจ้าค่ะ ความจำสมองแล้วก็หูก็ได้ยินมากขึ้น หลวงพ่อก็รู้สึกปลื้มปิติใจนะเจ้าค่ะที่แบบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นลูกหลานก็ปิติเจ้าค่ะที่เห็นหลวงพ่อแข็งแรงขึ้นสาธุเจ้าค่ะ
ท่านสึกออกมาวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ในวันนั้นที่ไป ขึ้นไปเยี่ยมนะคะ ก็ท่านก็แข็งแรงดีแล้ว ก็เลยอยากสึกออกมาดูแลคุณแม่นะคะ ภาพที่เห็นนี่ก็คือออกมาถึงก็มาทำสวนเลยนะคะ ก็คนดีใจอะนะคะ ก็ไม่ได้หยิบจับอะไรได้มาตั้งแปดเดือนเนาะ แล้วพอแข็งแรงขึ้นนะคะ ท่านก็ลุยสวนเลย นะคะ ทำสวนคนเดียวเนี่ย สวนรกๆเนี่ยค่ะทำคนเดียวนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่สึกออกมานะคะ ก็จะดูเห็นท่าท่าทางท่านเดินนะคะ ก็ยังเดิน เดินช้าอยู่นะคะ เดินช้าอยู่
พี่หนอม
แต่นี่ค่ะทุกคนนะคะเป็นภาพวันนี้ล่าสุดเลยนะคะต้องขอบคุณคุณแม่นาดน้อยนะคะ
พี่ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ที่ได้อัดคลิปนี้มาให้พวกเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ อันนี้ก็คือ ภาพคุณพ่อล่าสุดวันนี้ค่ะ
ฮะ
คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้
อืม
ตอนนี้มัน
ทุกคนสู้นะคะ ทานยาคุณหมอเป็นประจำนะคะ
เออนะ ตอนเช้านี่ไม่ได้เลย
แล้วก็ใช้สมุนไพร
อืม
ที่อาจารย์แนะนำนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ก่อนนอนหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
น้อยหนา
นะคะ คุณก็จะสามารถ กลับมาเนี่ยค่ะ เหมือนคุณพ่อถนอมใจปินนะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ทำสวนคนเดียวเลยทุกคนเห็นไหม เอ่อว่าสวนเนี่ยเตียนเกลี้ยงเลยค่ะ
พี่เขาก็ภูมิใจค่ะ
สวนข้างบ้าน คุณพ่อทำคนเดียวเลย
ได้ปลูกน้อยนา หายดียัง
ครับ
นะ แล้วตอนนี้หาย หายดีแล้วเรียบร้อยนะคะ
ฮะ
อืม พี่พูดดังๆจิ <chuckles>
ตอนนี้
อ๋อ
หาย ได้ แปดสิบแล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม พี่หนอม น่ะ แกยังภูมิใจกล้วยไข่ <chuckles>
กล้วยกล้วยไข่กำแพงเพชร
อ๋อ ของกำแพงเพชรนะคะ อืม
นี่บูรณะ นั่นนี่ เจอไอ้มะเขือกรอบ
อืม
ทุกเห็นทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั้งแต่ตอนเป็นหลวงพ่อนะคะ การพูดจาเนี่ยเร็วขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะคะ คลิปนี้คือล่าสุดในวันนี้ค่ะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้ารักษาถูกทางคุณดีขึ้นแน่นอน